สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวไอรินสมศักดิ์มงคลเลขที่ สิบสาม อยู่ชั้นม หกทับหนึ่งรับบทเป็นเด็กชาวล็อกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปองสุดาพิมลสมสกุลเลขที่ สิบเจ็ดม หกทับหนึ่งรับบทเป็นเด็กเนื้อใส่แว่นตากลมๆชอบอ่านหนังสือค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรยาลิมสมเกียรติเลขที่ ยี่สิบ อยู่ชั้นม หกทับหนึ่งรับบทเป็นสาวเกาหลีแดนซ์กระจายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวนันท์โพกุศใส เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้นม หกทับหนึ่ง รับบทเป็นเด็กเล่นอูคูเลเล่ชอบคุยโทรศัพท์ค่ะ
เอ๊ ต่อไปเชิญรับชมเรื่องราวของพวกเราทั้งสี่คนได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เย้ ไปชมกันเลย
อ้าว เป็นอะไร เอ้า ทำไม
เปียงปอของแข็ง
หยุด เป็นอะไรกันเนี่ยฮะแต่ละคน ไหนก้องลองเล่ามาก่อนสิ
นะที่บ้านเราอ่ะพอเราตีกลองนะก็มีแต่คนรำคาญเสียงกลองเราอ่ะเซ็งอ่ะ เนี่ยปัญหาเราก็เป็นอย่างที่ว่าเนี่ยแหละ
โอ้ปัญหาเธอมันก็แค่เรื่องเล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราจะบอกวิธีแก้ให้นะ
จริงเหรอ
กิมกองต้องใช้ acoustic board เพราะ acoustic board เนี่ยมันจะเป็นตัวดูดซับเสียงเท่านี้เสียงก็จะไม่เล็ดลอดออกไปข้างนอกให้ชาวบ้านรำคาญแล้วล่ะ เข้าใจไหม
จริงสิ
อืม จริงค่ะ จริงงั้นเดี๋ยวไปติดก่อนนะ ดีมาก
นี่ไง acoustic board เป็นไงล่ะพอเอามาติดแล้วนะทีนี้ก็จะได้ตีกลองแบบยังไม่มีใครมาว่าเลย
อืม นี่ ไอ acoustic board มันช่วยได้จริงๆนะเนี่ย
เอออ่านหนังสือรู้เรื่องขึ้นตั้งเยอะเลยอะ
ไม่รำคาญแล้ว
ใช่ อ้าวแล้วนี่แพรวาเป็นอะไรอ่ะ
วันนี้ตัวปัญหา เราอ่านหนังสือไม่ได้อ่านเลยเซ็งอ่ะ เออ นี่จะอ่านหนังสือแล้วการปลดโปร่ง อ่านนี่ดีกว่า สนุกมากเลย หน้าที่สอง เอาเรื่องแรกบทแรกก่อน
แพรวา
อะไร
วันนี้ขอ
โอ้
มาอยู่เป็นเพื่อนวันหนึ่งนะ
อันนั้นกล่องอะไรอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าแอมอะ
เรียกว่ากระเป๋าเดินทางเหมือนมากเลยแอมคืออะไรเหรอ
แอมมาเล่นกีตาร์ไง
อ๋อเล่นกีตาร์ทำไมอ่ะ
อะโอ้ก็ที่บ้านอะเล่นกลองอยู่ที่บ้านใช่ป่ะแล้วมีคนมาว่าเซ็งมากเลย
อ้าวไม่ต้องมาเล่นบ้านเขาเนี่ย
ฮะพวกที่บ้านคนมันว่าไง
แล้วเสียงดังเปล่า
ไม่ดังหรอกนิดเดียวเอง
แล้วนิดเดียวพอนะคอนเขาอ่านสึไม่รู้เรื่อง
เอ้ยนิดเดียวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวลองเล่นเล่นให้ดูเนี่ย test test test
เสียงดังขนาดนี้เนี่ย
อันนี้ยังเบาไปอยู่เลยเดี๋ยวเอาดังๆอย่างนี้ดีกว่า
เวงปังแล้วปัญหาของเขาจะทำยังไงดี
ปัญหาของแพรวาเหรอ อืมแพรวาเอาสำลีมาอุดหูดีไหม
ไม่
เออยางรถยนต์
ไม่เอา
อืม
ไม่เอา
ยังไม่ได้พูดเลยหรือว่าเอาหัวซุกหมอน
ไม่เอา
โอ้ยปัญหาของแพรวานะก็ง่ายๆนิดเดียวเดี๋ยวเขาจัดการให้อุ้ย นี่นี่แพรวามาเดี๋ยวเขาจัดการให้
โอ๊ย เอาไม่ให้อยู่แล้ว
ก็แค่ลดวอลลุ่มลงแค่นี้เองง่ายๆเอง
โอ้ยจะกองรู้เปล่าว่าต้องลดอ่ะให้ดังไม่เกินแปดสิบเดซิเบลนะเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อหูของเรา โอ้ยเดี๋ยวอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องกันพอดี
เนี่ย พอลดลง เนี่ยแปดสิบเดซิเบลแล้ว
ดังไป
รู้เรื่องยัง
ยัง
รู้เรื่องยังเนี่ย
ยัง <laughs> ก็สบายหูใช่
อันนี้ปิดแล้วนะ
เออที่นั่นแหละ
เอ้าแล้วบี้มีปัญหาอะไรอ่ะ
ก็เขาอะนะซ้อมเต้นเกาหลีอยู่อะคุณยายแก่ข้างบ้านอะก็ชอบมาเปิดเพลงหมอลำเขาอะ ก็อดเสิร์งตามไม่ได้สักที เซ็งอะ ปอง
หืม
แล้วปัญหาของเขาอ่ะเขาจะแก้ยังไงเมื่อไหร่เขาจะได้แดนซ์กระจายกับเขาสักทีอ่ะ
โธ่บีบีของบีบีนะไม่เห็นยากเลยบีบีก็แค่เข้ามาอยู่ในห้องปิดประตูปิดหน้าต่างแค่เนี้ยมันก็จะกันเสียงจากข้างนอกแล้ว
อ๋อจริงด้วยงั้นเดี๋ยวเขาจะลองทำดูนะ
เออ เรื่องแค่นี้ไม่ต้องคิดมากแค่บีเนี่ยนะแก้ปัญหาของบีก็ง่ายนิดเดียวแค่บีเข้าไปอยู่ในห้อง
ห้องเนี้ยนะ
ใช่จากนั้นบีก็ปิดนี่ไงปิดกระจก
ปิดกระจกเหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาปิดประตูให้
โอ้ย มุนมุน แล้วมันจะช่วยอะไรได้แค่ไหนเนี่ย หืม
ดูสิแค่นี้ก็ไม่ได้ยินเสียงหมอลำจากป้าสวยข้างห้องแล้ว
โหป้าแก่นั้นน่ะนะ
สวยดีออกนะแล้วว่าอ่ะไหนบีลองเปิดเพลงเต้นดูสิ
อืม สุดยอดเลยป้าแก่ข้ามห้องอะนะไม่รำคาญอีกแล้วล่ะสุดยอดวิธีนี้ปองอะอยู่เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรบ้างเลยเหรอ
อยู่เนี่ยไม่ค่อยมีหรอกแต่พอออกไปข้างนอกเนี่ยสิเวลาจะโทรหาใครนะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม
อืมเซ็งอ่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ปิงปองไม่ได้ยินอะไรเลยอะค่ะ ฮัลโหลพี่พี่ฮัลโหลอะไรนะ ไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงรถเนี่ยขนาดนี่ปิดหูอยู่นะเนี่ยก็ยังไม่ได้ยินอยู่ดี ฮัลโหลอะไรนะคะ อุ้ยไม่ ได้ยินเลยอ่ะ โอ๊ยหงุดหงิดแล้วนะ เฮ้ย เซ็งอ่ะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะหูบี้ค่ะ
ปีค่ะ เรามีทางแก้ปัญหาของเธอมันเล็กนิดเดียวเอง
ชี้พอจริง
นี่ แค่ตู้โทรศัพท์อันเนี้ยก็ทำให้เธอได้ยินเสียงคนที่เธออยากคุยด้วยนั่นแหละ
แล้วเราจะเข้าไปใช้ตู้โทรศัพท์ทำไมมือถือเราอ่ะยี่ห้ออย่างดีและไฮโซมากจริงๆ
ไม่ใช่ที่เราจะพูดก็คือมันมีกระจกมันมีกระจกช่วยแบบลดเสียงได้ไงเวลาเธอคุยอ่ะจะได้ยินเสียงคนแบบคนที่อยู่อยู่ในโทรศัพท์อ่ะ
จริงๆเหรอ
จริง ลองดูสิ อ่ะคุยเลย
ฮัลโหล อุ๊ยได้ยินแล้วจริงๆด้วยอะค่ะโหงั้นวันหลังเนี่ยสงสัยปิงปองต้องมาคุยกับพี่บี้ที่ตู้โทรศัพท์ทุกวันแล้วแหละ ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวพี่มองขอคุยกับแพรวาแป๊บนึงนะแพรวาขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรแค่นี้เรื่องเลย
ใช่ทำให้เขาได้คุยกับพี่บี้คิดถึงว่า ปัญหาเล็กจริงๆด้วยแค่ใช้กระจกแค่นี้ก็ไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกแล้ว
มันก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะแต่ก็ก็ยังดีกว่าที่ได้ยินเสียงจากข้างนอกอะเนอะใช่
โอ้ทีนี้ปัญหาของพวกเราทั้งสี่คนก็แก้ปัญหาได้แล้วเนอะ
เย้
ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยแก้ปัญหาแล้วของกองเนี่ยแก้ปัญหาได้ยังไงนะ
ก็แค่ง่ายๆก็แค่เอาแผ่น acoustic board มาแปะไว้ที่ผนังเพื่อเป็นการดูดซับเสียงเวลาเราตีกลองออกไปใช่ไหมคนข้างนอกก็จะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่ามีแผ่น acoustic board ในกั้นเสียงเอาไว้ไม่ให้เสียงซึมผ่านไปด้านนอก
อ๋อเหมือนกำแพงกั้นเสียง
ใช่ซับเสียงเอาไว้เพื่อให้เสียงที่ออกไปข้างนอกเนี่ยเบาลง
เออวิธีดี
แล้วของแพรวาล่ะแก้ยังไงปัญหา
แก้ง่ายมากเลยก็แค่เอามือไปลดเสียง volume เลยอื้อให้มันเบาลง
ให้ไม่เกินกี่เดซิเบลอะ
แปดสิบ
อ๋อ
ไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อหูของเราได้นะ
สุดท้ายแพรวาก็ปิด volume เข้าไปเลยอะเซ็ง
อย่างนี้ดีที่สุดแล้วแหละ
ก็อ่านหนังสือมันต้องใช้ความเงียบเนอะ
ใครจะไปอ่านเสียงตี ได้ต้องเบียร์
ของเขาใช่ไหมของเขาอ่ะปัญหาแก้ง่ายมากแค่เขาไปอยู่ในห้องที่มิดชิดใช่ไหมเสียงเขาจะเสียงจากภายนอกอ่ะก็ไม่สามารถเข้ามาในห้องเขาได้แค่เนี้ยเขาจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกไม่ว่าจะเป็นเสียงยายป้าแก่หรือว่าเสียงใครก็ตามก็มารบกวนการซ้อมเต้นสุดเลิศของเขาไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> แล้วของปิงปองมันแก้ยังไง
ของปิงปองนี่ก็หลักการเหมือนบีเลยเพียงแต่ว่าปิงปองไปอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยก็พอเข้าไปอยู่ในตู้โทรศัพท์ปุ๊บไอ้กระจกที่เป็น กั้นตู้โทรศัพท์ไว้เนี่ยก็จะสะท้อนเสียงจากถนนออกไปถนนแล้วก็สะท้อนเสียงของปิงปองที่อยู่ในตู้โทรศัพท์อ่ะให้อยู่ในตู้โทรศัพท์อย่างนี้ปิงปองก็จะได้ยินเสียงฝั่งนู้นชัดเจนแล้วฝั่งนู้นก็จะได้ยินเสียงปิงปองชัดเจนด้วยแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงรบกวนด้วย
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหาอย่างพวกเราหรือว่าปัญหาคล้ายๆกับพวกเราก็สามารถเอาวิธีแก้คล้ายๆพวกเราไปปรับปรุงได้นะคะแล้วปัญหาของทุกคนก็จะหมดไปในเรื่องมลพิษทางเสียงนั่นเอง
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟังพวกเราทั้งสี่
ขอบคุณขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมา
ค่ะ ข้อผิดพลาดแล้วก็ข้อติชมอะไรสามารถส่งมา
ที่เบอร์ข้างล่างนี้
ได้นะคะ
ค่ะ
หนึ่ง สองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย